ไมค์ ภัทรเดช คอนเฟิร์มแล้ว ต้นปีหน้า ละครในรอยทรายจ่อลงจอ เปิดโผมาก็น่าดูแล้วนะครับสำหรับละครของทางช่อง 7 ในรอยทราย ผลงานของค่ายมากกว่าฝัน ของผู้จัดคนเก่ง วี วีรภาพ และกีตาร์ สิริพิษ ซึ่งค่ายนี้ทำละครหลังข่าวครั้งแรก โดยคว้าพระเอกสุดหล่อ ไมค์ ภัทรเดช ประกบคู่กับสองสาวสวย ฐิสาวริฏฐิสา และสกายมาเรีย ร่วมด้วยนักแสดงอีกมากมาย และได้มีการปล่อยภาพ fitting ออกมาให้ชมกันบ้างแล้ว หลังจากละครเดินหน้าถ่ายกันไป ท่ามกลางแฟนๆ รอคอยผลงาน ทางสถานีมีการปล่อยภาพ fitting ออกมาเรียกน้ำย่อยอีกครั้ง งานนี้บอกได้เลยว่าหวานสุดๆ เคมีดีเวอร์ แต่อดใจรออีกนิด ปีหน้าได้ดูแน่นอน ผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องเรานะครับ